ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกม Everdream Valley นะฮะซึ่งเกมนี้นะครับเราเป็นเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยแหละครับช่วยเหลือปู่กับย่าในการทำฟาร์มในปิดเทอมฤดูร้อนของเราครับเกมมันก็มีหลากหลายให้เราทำอ่ะทั้งการปลูกผักการเลี้ยงสัตว์การซ่อมแซมสวนที่มันสึกหรออะไรเงี้ยรวมไปถึงการเล่นแบบมินิเกมต่างๆนะครับเช่นแบบตอนกลางคืนเนี่ยมีหมาป่ามาทำการจู่โจมแกะเราก็เล่นเป็นหมาฟังไม่ผิดนะเราเล่นเป็นหมานะครับในการที่จะไล่พวกหมาป่าอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็เรียกได้ว่ามีกิจกรรมให้ทำหลากหลายนะฮะเล่นกับหมาเล่นกับแมวตกปลาอะไรเงี้ยเก็บผึ้งนะครับปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้มีค่อนข้างหลากหลายครับเลี้ยงกงเลี้ยงไก่เลี้ยงแกะอะไรเงี้ยมีเหมือนกันครับ เอาล่ะเข้ามาในเกมแล้วนะครับจะเห็นว่ากราฟิกสวยงามแล้วก็น่าสนใจมากครับคือดูค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ quest แรกนะครับที่เขาให้ทำก็คือให้ไปทำการซ่อมตัวของ เขาเรียกว่าอะไรอะที่อยู่คอกสัตว์นะนึกคำไม่ออกนะครับนี่มาเลยครับผมแล้วก็ถือค้อนนะครับดูด้านซ้ายบนเห็นไหม มันจะมีให้เราเปลี่ยนไอ item ด้วยนะครับถ้าเกิดเราถือค้อนเนี่ยเดินมาใกล้ๆเห็นไหมสามารถที่จะซ่อมแซมได้นะครับเขาจะให้เราซ่อมแซมทั้งหมด5จุดด้วยกันนะครับไอ้ที่มันพังนะเนี่ยเห็นไหม ก็ซ่อมแซมให้เรียบร้อยนะครับ หมดยังอ่ะน่าจะหมดแล้วมั้ง เปิด quest ดูก็ได้ครับนี่ไงเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาบอกว่าให้ทำการ วางรั้วที่เหลือนะครับแล้วก็สามารถกดเลข3นะครับใครใช้จอยก็ซ้ายขวาได้เลยนะมันก็จะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เห็นหมาที่วิ่งไปวิ่งมาไหมคือหมาที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเราสามารถไอ้นี่มันได้ด้วยนะ เพชรนะครับหรือว่าลูบหัวอะไรเงี้ยลูบหลังได้แล้วมันก็จะตามเราแบบเนี่ยนะดูเดิ <laughs> บางทีมันตามเราจนเราทำอะไรต่อไม่ได้อะเราอาจจะต้องแบบวิ่งหนีมันอะไรเงี้ย เอาล่ะ quest ต่อไปนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยเอาตัวของป้ายแกะมาไว้ที่นี่ป้ายแกะอยู่ไหนอยู่นี่ครับหาโคตรนานเลยตอนแรกก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเนี่ยวิ่งมาตรงเนี้ยมันจะมีป้ายแกะอยู่เห็นไหมเก็บได้เลยนะครับ ถือค้อนนะเวลาเราจะเก็บของอ่ะถ้าเกิดเราไปถือดาบมันจะเป็นการฟันนะครับ อ่ะพอเราได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วดูด้านบนครับเห็นไหมแล้วก็เลือก item ให้เรียบร้อยแล้วก็วางเห็นไหมครับ โอเคแค่นี้แหละแล้วก็คอยเช็ค quest ครับว่ามันให้ทำอะไรต่อนะครับถ้าเกิดไม่มี quest ขึ้นนะครับลองไปคุยกับพวกยายหรือว่าปู่ของเรานั่นๆๆเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นบอกอยู่นะครับว่าตอนนี้มี quest ให้พยายามคุยกับลุงเรียกว่าปู่กับยายตากับยายก็แล้วแต่จะเรียกก็แล้วกันนะเอาคุยไปก่อน ส่วนด้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นนะมันเป็นคำว่า demo ใช่ไหมครับคือมันยังไม่เปิดเดี๋ยวเราต้องเล่นไปให้จบคืนแรกก่อนครับเดี๋ยวมันจะเข้าไปได้อันนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะช่วงแรกนี่เขาให้เราเนี่ยทำการซ่อมแซมแล้วก็เลี้ยงแกะเป็นหลักนะครับซึ่งคราวนี้ quest ก็บอกว่าให้เราเนี่ยไปต้อนแกะนะครับมาใส่ในตัวของ ฟาร์มแกะเล้าแกะเรียกไม่ถูกนะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องเปิดตัวนี้ก่อน แล้วเราก็ไปทำการต้อนแกะมาครับเราสามารถให้หมาช่วยได้นะคือเรากดนกหวีดครับเนี่ยแล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นว่าจะให้หมาเนี่ยอยู่ด้านขวาหรืออยู่ด้านซ้ายเห็นไหมหมามันก็จะวิ่งไปแบบเนี้ย เพราะถ้าเกิดว่าเรากับหมาเนี่ยอยู่ใกล้แกะมันก็จะทำการวิ่งหนีเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องฝึกการใช้คำสั่งนี้นิดนึงถามว่าไปต้อนคนเดียวได้ไหมไม่มีหมาได้ไหมได้ครับแล้วผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าผมอาจจะต้อนไม่เก่งก็ได้ เนี่ยนะก็พยายามต้อนนะครับให้มันกลับเข้าไปที่กรงให้ได้ครับ เนี่ยดูหมาแล้ววิ่งไปไหนแล้วนะ <laughs> ดูหมาแล้วดิปล่อยมันไปก็แล้วกันค่อยๆต้อนไปก็เอาใจช่วยครับช่วงนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงครับเนี่ยก็พยายามต้อนแกะเข้าไปเห็นไหม นี่แหละแค่นี้แหละพอแกะอยู่ในนี้แล้วนะครับมันก็จะขึ้นบอกเห็นไหมว่าเนี่ย มันสามารถจุได้หมด13ตัวด้วยกันแต่ตอนนี้อยู่ในนี้แล้ว1ตัวครับก็ไปต้อนมาให้เรียบร้อยให้ครบนะครับ บอกเลยยาวนานฮะยาวนานตรงนี้
A few moments later.
และนี่คือแกะตัวสุดท้ายที่ผมทำการต้อนเข้ามานะครับโอเคครบเรียบร้อยแล้วครับ เหนื่อยบอกเลยว่าค่อนข้างเหนื่อยเลยนะครับเอาล่ะก็เดี๋ยวจะมี quest ใหม่โผล่ขึ้นมาก็คือให้ทำการปลูกพืชนะครับคือง่ายๆครับมันจะมีเมล็ดพันธุ์ ให้กับเรานะครับแล้วเราก็ทำการปลูกได้เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้มาตั้งแต่แรกแล้วก็คือเบอร์6นะครับก็เลื่อนเบอร์6ได้เลยนะฮะ แล้วเราพอเรากดเสร็จนะครับจะเห็นว่ามันจะมีหญ้าขาวๆขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นพยายามทำให้มันมีหญ้าขาวๆเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับจะเป็นอาหารของพวกแกะอันนี้ก็ต้องเติมเรื่อยๆครับอย่าให้หมดครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าหมดเนี่ยมันจะทำการแหกกรงออกมานะครับอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยไปทำการปลูกพืชนะครับ3จุดด้วยกันนะครับไม่ใช่3จุด3ประเภทนะครับแล้วถ้าเกิดเราเปิดกระเป๋าดูก็จะเห็นว่าเอ้ยเราได้ตัวของพืชเนี่ยมาเยอะเลยนะครับก็ได้มาจาก ตาลุงกับตายายเนี่ยแหละครับแล้วเขาก็จะให้เราเดินมาปลูกบริเวณนี้ครับ ก็ปลูกไปนะครับ3ชนิดนะครับ3ชนิดปลูกไป ซึ่งมันให้ปลูกเยอะเหมือนกันนะให้ปลูกแบบเป็นร้อยอ่ะมันก็ปลูกไปเลยก็แล้วกันนะครับวางเมล็ดกันยาวๆเลย เมื่อเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ยายเนี่ยจะทักขึ้นมาเลยนะครับว่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมันก็จะบังคับจบ1วันเลยนะครับแล้วก็มีการมาหมุนสล็อตกันต่อด้วยนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันรุ่งขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้เป็นแกะนะครับก็กดเล่นได้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับพวกตัวของหมาป่านะครับมาบุกนั่นเองครับเป็นอีเวนต์นั่นแหละของแต่ละวันน่ะซึ่งคราวนี้เราจะได้บังคับเป็นหมานะฮะ จริงๆเราบังคับตัวเราเองก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าตัวเราเองก็มีเรื่องของการใช้ดาบด้วยนะครับเอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้มันมาทำลายแบบนี้เลยเหรอไอ้พวกหมาเกียน โอ้โหพรุ่งนี้เช้าต้องเอาตัวละครเรามาซ่อมสินะเนี่ยเอ้ยอยู่ไหนอีกอะ ได้ยินเสียงกัด มันมาทำอะไรอ่ะไม่เห็นแล้วอ่ะ นี่มันมาฝั่งนี้ อ๋อไม่ฝั่งนี้โอ้ เกรียนมากเลยแล้วมันทำลายที่อื่นด้วยครับโอ้โหเวรกรรมจริงๆเลย เพราะฉะนั้นแสดงว่าหายนะของเกมนี้คือขึ้นอยู่กับการเสี่ยงดวงนั่นเองครับแล้วก็จะมีมินิเกมให้เราเล่นนะฮะว่าเราจะต้องเล่นเป็นอะไรเพื่อที่จะทำการปกป้องฟาร์มของเราครับก็เรียกได้ว่า โอเคนะเข้าใจคิดดีครับแต่บางทีอาจจะทำให้เราหัวร้อนหรือเปล่าเอ่ย <laughs> พอมาวันรุ่งขึ้นแล้วนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เราสามารถที่จะเข้ามาโซนบ้านของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยเราอยู่โซนด้านนอกนะครับเรียกได้ว่าเละเทะเลยเละเทะเละเทะจริงๆนะครับเดี๋ยวไปคุย quest ก่อนครับ ก็คือคุยกับยายได้เนาะ คุยกดผิดไปกดหยิบอะไรมาไม่รู้ครับ ซึ่งยายเนี่ยบอกว่าให้เราไปทำความสะอาดฟาร์มนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะก็คือไอ้พวกที่มันเละเทะตุ้มเป๊ะอยู่เนี่ยก็ไปเก็บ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 ให้หมดนะครับ แล้วก็ได้ item ด้วยเห็นไหมเพียบเลยครับโชคดีที่เกมนี้กระเป๋าเราเยอะนะฮะ เก็บให้หมดเก็บให้หมด เลี้ยงหมาด้วย แต่ก็อย่าลืมนะบางทีเลี้ยงไปเลี้ยงมามันติดกับเรามากเกินไปนะฮะเราอาจจะทำอย่างอื่นลำบากครับผมเอ้ยแล้วหมาเป็นไรเนี่ยหมา up level skill มาเหรอเมื่อกี้หมาลอยได้ด้วย <laughs> เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ม้าหรืออะไรแกะหรือแพะมองไกลๆไม่ถนัด อ๋อน่ารักน่ารัก เลี้ยงหมาอีกแล้วเราเนี่ยข้อเสียของการที่หมามาอยู่ใกล้ๆเราก็จะเป็นอย่างเงี้ย อุ้ยสำรวจหน่อยดีกว่ารังผึ้งครับผมเขาบอกว่าผึ้งมันดูไม่ค่อย happy เลยอยากเข้าไปใกล้ดีกว่า เข้าไปตอนนี้ผมว่าน่าจะตัวบวมเลยอะผึ้งโคตรเยอะเลยต้องใส่ชุด ป้องกันแมลงนะฮะ โอเคเอ้ย ตกปลาได้ด้วยนะมันขึ้นบอกตกปลาได้แต่ว่าเราจะต้องมีตัวของ fishing rod ก่อนนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์ quest ก่อนนะก็แล้วกันนะครับรำคาญหมามากเลยหมามันติดตัวผมเกินไปเนี่ย quest ต่อไปนะครับเขาให้เราเนี่ยทำการกำจัดศัตรูพืชนั่นเองครับก็ให้กดเบอร์2นะครับหรือว่าใช้ดาบนะครับในการฟันแบบนี้ ก็ฟันดีๆแล้วกันอย่าไปฟันผิดฟันพวกศัตรูพืชก็พอนะครับหญ้าสูงๆอะไรเงี้ย20 อันนะครับจัดไป ยาวๆเอาฟันไม่โดนด้วยแล้วก็เกมนี้มีพลังงานด้วยนะครับก็ใช้ตอนวิ่งด้วยนะดูด้านซ้ายล่างเวลาเราวิ่งเห็นไหมครับพลังงานก็จะลดเรื่อยๆนะฮะรวมไปถึงการใช้ดาบฟันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ ต้องเก็บให้หมดครับผม ถ้าฟันโดนพวกผลผลิตเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรเนาะถ้าเป็นขึ้นมานี่งานเข้าเลยครับ quest ต่อไปครับเขาบอกว่าให้เราทำการซ่อมตัวของที่อยู่ของไก่ใช่ไหมครับก็น่าจะตรงนี้นะ เล้าไก่ใช้20 wood นะครับและ10 hay นะครับฟางนั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีฟางนะครับต้องไปหาฟางก่อนนะฮะฟางก็นั่นหรือเปล่าเอ่ยวิ่งไปหาฟางก่อนนะเจอหินก็เก็บหินด้วย นี่อย่าลืมถือค้อนด้วยนะครับโอ้อันนี้มันเล้าเป็ดนี่ เอาเป็ดมันมาโจมตีผมเอามึนเลยมึนเลยเอา อุตส่าห์มาช่วยจะซ่อมไอ้นี่ให้โอ้โหแล้วเวลาซ่อมใช้ไม้ด้วยนะเราต้องไปตัดมาเอ้ยมันเอาจริงว่ะ มันดุว่ะมันดุว่ะโอ้ดูมันดูมัน โอ้โหโอ้ยใจเย็น stun รัวๆ stun รัวๆพลังงานหมดเลยทีเดียวเชียวแหมโหดจริงๆไอ้พวกนี้ แล้วเมื่อไหร่ผมจะออกไปได้เนี่ยโดนมันลุมทึงใหญ่เลยเนี่ย <laughs> หนีเร็วรีบไปหาฟางโอ้นี่โอ้ยเดี๋ยวผมก็เอาดาบฟันเลยเดี๋ยวก่อนนี่ถ้าไม่เห็นเป็นสัตว์เลี้ยงนะผมเอาดาบฟันทิ้งไปแล้วแย่แย่แย่เดี๋ยวไปหาฟางก่อนฮะ น่าจะอยู่ในนี้แหละนี่ไงเจอแล้ว เพียบเลยครับผม เก็บฟางนะครับเอานี่มันมีไม้อยู่ด้วยนะเนี่ยเก็บฟางไว้นะเนี่ยเก็บได้เลยนะครับ ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผมบาดเจ็บผมไม่สามารถวิ่งหรือก็อะไรได้นะครับแล้วผมก็ไปทำการพูดคุยกับลุงกับยายมานะครับคือ quest มันขึ้นมาบานเลยครับเนี่ย เยอะมากเลยครับก็เดี๋ยวผมทำทีละอันกันแล้วกันก็คือซ่อมเล้าไก่ก่อนนะครับแต่ว่าผมจะต้องทำการรักษาตนเองก่อนคือเวลาเราแบบเดินเล่นในฟาร์มแล้วเราเจออะไรอย่างเช่นเมื่อกี้ผมเจอตัวของรังผึ้งใช่ไหมกลับมาคุยกับลุงอ่ะลุงก็ให้ตัวของ smoke มาก็คือเอาไว้รมควันเนี่ยเห็นไหม แล้วเมื่อกี้ที่ผมเดินผ่านตัวของบ่อน้ำนะครับมันก็พูดถึงเรื่องของเราไม่มีเบ็ดพอมาคุยปุ๊บเราก็ได้เบ็ดตกปลาคือแบบว่า เจออะไรมาก็ลองมาคุยกับลุงกับย่าดูนะครับเขาก็จะให้ของและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องมานั่นเองนะครับตอนนี้ผมฮิวก่อนละกันนี่ได้ bandage มาเห็นไหมครับ พอติด bandage เสร็จปั๊บคราวนี้นะฮะก็จะสังเกตเห็นว่าพลังงานของเรากลับขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการซ่อมเล้าไก่ก่อนนะครับไป ตอนนี้วิ่งได้นะครับ โอเคก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้แหละเนาะ แล้วก็เดี๋ยวดู quest ต่อได้เลยนะครับเขาบอกว่าให้เอา3ไก่เนี่ยมาอยู่ในนี้โอเคก็คือเมื่อกี้เราเห็นว่ามีไก่นะครับมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ต้องไปอุ้มไก่มาอีกหาก่อนนะครับไม่รู้อยู่ไหนอุ้ยมีเบอร์รี่ด้วยเหรอเก็บซะ เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวหาไก่ก่อนนะครับ เฮ้ยแถวนี้มันมีไอ้นี่นะว่ากูสครับผมห่านครับผมเขาให้สู้นะ มาเด้ เมื่อกี้เอา มาเอาเหรอเอาเหรอนี่เนี่ยตี stun ไปดิ ตี stun ไปครับผมได้ quest มาไงจากลุงลุงบอกว่าให้สู้ครับ คือเวลามันวิ่งใส่เราเราก็เอาดาบฟันมันก่อนเลย มาเหรออุ้ยฟันไม่ทัน พลังงานหมดเจ็บอีกแล้ว <laughs> พลังงานหมดโดนมันเล่นอีกแล้วจะมาเล่นมันโดนมันเล่นเองเวรกรรมบาดเจ็บเหมือนเดิมครับก็ใช้ bandage ครับ <laughs> เซ็งจริงๆเซ็งจริงๆโอเคอ่ะก็เดี๋ยวเราไปหาไก่ก่อนนะครับหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้เอ้ยมี quest ขึ้นที่ยายอีกแล้วอะเรียกได้ว่าเกมนี้เล่นเพลินๆเลยเนี่ยคือมันมีหลายอย่างให้เราทำแบบเยอะเลยอะ อันนี้ไงเจอไก่แล้วเจอไก่แล้ว เดี๋ยวนะถือค้อนก่อน มานี่ไก่ ต้องต้อนมันนี่หว่ามันอุ้มไม่ได้นะครับแต่ต้อนไก่ไป มาไปอยู่พอดีเลย3ตัวอาจจะใช้นกหวีด ในการที่จะ เรียกหมามาช่วยก็ได้นะครับแต่ผมไม่ถนัดอะผมลองละ ต้อนไก่เข้าไปที่เล้า นี่ไงพอเข้ามาใกล้ๆแล้วมันไอ้นี่เลยครับมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงมันได้แล้วครับ นี่หัวใจขึ้นด้วยแล้วมันก็ตามเราเวรกรรม ตามเราเหมือนหมาเลยอย่างเงี้ยทำให้เราเล่นยากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเอาอีก2ตัวมาก่อนต้อนมันมา นี่ต้อนมาต้อนมา ตอนให้มาอยู่บริเวณเล้าไก่นะฮะ โอเคได้แล้วครับครบแล้วเห็นไหมมีสัญลักษณ์แสงขึ้นฟ้าเรียบร้อยครับผม Quest complete ครับ แล้วก็กดผิดไปเลี้ยงไก่อีกแล้ววิธีการก็คือวิ่งหนีแล้วครับสลัดมันให้หลุด วิ่งกระโดดกระโดดกระโดดเข้าไปในกรงหรืออะไรก็ได้ครับสลัดมันให้หลุดนะฮะ quest ต่อไปนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปสร้างสิ่งของนะครับแล้วก็มาวางไว้ที่ข้างๆเล้าไก่นะครับซึ่งผมก็หาอยู่นานเลยสรุปเลยคือเราต้องทำการซ่อมเจ้าตัวเวิร์กช็อปก่อนใช้หินกับใช้ไม้เก็บเอาแถวนี้ได้เลยครับพอซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีสูตรการทำเจ้านี้มาใช้ไม้กับใช้ตัวของฟางแล้วก็ใช้ตัวของค้อนนะครับซึ่งเรามีหมดแล้ว craft ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้ตัวของที่เรียกว่าอาหารได้ไหมอ่ะไม่รู้จะเรียกว่ายังไงอ่ะ เอาไว้ให้กับตัวของไก่ได้แล้วนะครับนี่ไงเห็นไหมอันนี้เขาให้วาง3อันใช่ไหมครับ ไว้ข้างๆเล้าไก่เขาว่างั้นนะครับ น่าจะได้นะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงก็เดี๋ยวไก่มันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะทำการฟักไข่เนาะ น่าจะได้นะเอ้ยนี่ไง <laughs> ได้แล้วได้แล้วนี่ไงมันฟักไข่แล้ว quest ต่อไปแน่นอนครับเก็บไข่3ฟองก็อันนี้อาจจะต้องรอเวลานะครับให้ไก่เนี่ยมันทำการฟักไข่นะครับซึ่งก็ไม่รู้นานแค่ไหนนะ คือน่ารักดีว่ะดูดิเลี้ยงได้ด้วยนะก็คือดูแลครับเงี้ยลูกผมลูกผัว เข้าใจคิดดีโอเคใช้ได้ครับนี่คือ quest เกี่ยวกับไก่นะครับแล้วไก่อีกตัวนึงมันหายไปไหนวะเนี่ยสงสัยมันไปเดินเล่นแน่เลยอันนี้เราอาจจะต้องล้อมรั้วนะครับเพื่อไม่ให้ไก่เนี่ยมันหนีออกไปนะครับก็อันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะ เกมมันสอนแต่แรกแล้วนะครับเราก็อาจจะมาทำการล้อมรั้ว เอาละก็เดี๋ยวมี quest กับคุณยายใช่ไหมครับแต่ว่าคุณยายนี่เดินไปไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดแล้วครับพึ่งอะไรไม่สนใจเลยอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บของก่อน และไก่มันยังคงตามผมมาอยู่เนี่ยนี่คือข้อเสียนะครับอย่าพยายามไปเลี้ยงมันนะครับอย่าพยายามไปเล่นกับมันครับมันจะตามเราสุดล่าฟ้าเขียวเลย เอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ไอตัว B Smoke ดูนะครับนี่ไงเห็นไหม กดค้างไว้ได้เลยนะครับ พอผม B Smoke แล้วผมสามารถเข้าใกล้เจ้านี่ได้นะครับแล้วก็เข้ามาแล้วปรากฏว่าเก็บไม่ได้ครับเขาบอกว่ารออีก2วันนะครับก็พูดง่ายๆคือลองทดสอบการใช้ B Smoke เฉยๆนะฮะเอาไว้ไล่แมลงครับแมลงมันจะไม่วิ่งใส่เราเท่านั้นเองนะครับ หมายถึงบินนะมันจะไม่บินใส่เรานะ คุยกับยายต่อยายมี quest อ๋ออันนี้มันเล่นกับแมวเราถืออันเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นการเล่นกับแมวเว้ยตอนแรกผมนึกว่าเบ็ดตกปลาดูผิดอันคนละอันกันนะครับอันนี้คือเป็นการเล่นกับแมวครับเดินไปตามจุดนะแล้วก็กดเวียงเวียงเวียงเนี่ยแมวมันจะตามเรามานะเนี่ย นี่ไงเล่นกับแมว ตลกดีเหมือนกันแมวก็น่ารักดีนะครับ โอเคตอนแรกผมดูผิดนึกว่าเบ็ดตกปลาไม่ใช่เว้ยก็งงว่าทำไมให้ไปตรงนั้นมันเป็นเหมือนกับ ถ้าเกิดเราอยากเล่นกับแมวก็คือต้องใช้อันนี้แล้วก็เบ็ดตกปลาจริงๆคืออันนี้ครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เอาละเดี๋ยวเรามาตกปลากันดีกว่านี่ไง แมวตามอีกแล้วคราวนี้ มาคลอเคลียร์อู้ใกล้ได้ละปลามาละ เฮ้ยกดผิดครับผมคือเขาให้กดทิศทางครับผมไปกดตัว O อีกครั้งหนึ่งอ่ะหรือตัว B นั่นแหละมันเป็นการ cancel ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนี่ไงนี่ไงนะ เราต้องหันไอตัวของไอก้านอนาล็อกของเรานะครับให้มันตรงกับทิศทางที่มันขึ้นอยู่ครับเห็นไหม อันนี้ก็คือเลื่อนขวาเลื่อนบนเลื่อนซ้ายเลื่อนไหนเห็นไหมต้องพยายามทำให้ตรงนะครับ โอเคกว่าจะตกได้คือมันยากเหมือนกันนะคือเราต้องพยายาม control ตัวลูกศรเนี่ยให้มันตรงไงถ้าเกิดว่า control ไม่ตรงเนี่ยมันก็จะไม่ได้สักทีไงบางทีก็คือแบบทำจนแบบนานมากเลยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคไปคุยกับยายต่อดีกว่า ยายบอกมี quest ต่ออีกแล้วครับเยอะมากจริงๆครับเกมนี้อ้าวจะเอาดาบไปฟันยายเฉย <laughs> เนื่องจาก quest เยอะมากครับผมก็ต้องเลือกทำนิดนึงก็แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวทำไอ้ตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ Dig one bed with a hoe นะฮะก็คือเป็นการพรวนดินใช่ไหมใช้คำนี้ได้เลยนะเป็นการพรวนดินนะครับ หาก่อนอันไหนว่าอันนี้ปะ หรือว่าอันนี้เอ่ยโอเคโอเคโอเคอันนี้ สำหรับพื้นที่ที่จะขุดได้นะมันจะเป็นพื้นสีเขียวนะครับ แล้วหมามาทำไมเนี่ย โอเคขุดไปครับเราจะได้ทำการเพาะปลูกจริงๆสักทีครับผม หลังจากที่เราวิ่งเล่นในฟาร์มมานานแสนนานนะฮะตามภาษาเด็กเกเรเอาเหรอ <laughs> เด็กซนดีกว่าเด็กซน โอเคเขาบอกว่าให้ทำการปลูกพืชนะครับจัดไปครับดูในกระเป๋าหน่อยสิ นี่ไงเห็นไหมที่เราเก็บมาสามารถปลูกได้นะครับเห็นไหมครับ เก็บมาแล้วก็ปลูกได้นะนี่ไงน่าจะผ่าน quest แล้ว ต่อไปนะครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการเก็บเกี่ยวด้วยนะครับซึ่งเราก็เก็บเกี่ยวมาแล้วนี่นะ เดี๋ยวลองดูก่อนกันแล้วกันนะครับว่ามันจะได้ไหม คือมันมีบางอันมันสำเร็จเรียบร้อยแล้วไงก็คอยเก็บอย่างเดียวเนี่ย โอเคผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือการเพาะปลูกนะครับก็คือเก็บ แล้วก็ไปพรวนดินแล้วก็ไปเพาะปลูกแค่นี้เอง โอเคท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเรารับ quest มาจากปู่จากย่านะครับแล้วก็ไปช่วยท่านเนี่ยในการดูแลฟาร์มเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบว่าซ่อมเสริมนู่นนั่นนี่ใช่ไหมการเพาะปลูกการให้อาหารสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะไปฟาร์มของในป่าก็ทำได้นะเนี่ยคือผมเดินมาในโซนป่าเห็นไหมครับแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นที่มันปรักหักพังไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเกิดเกมมันสมบูรณ์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีคอนเทนต์เยอะเลยล่ะเยอะแบบเยอะมากอ่ะคือกราฟิกทำออกมาได้ดูดีสวยงามอยู่แล้วล่ะอาจจะไปปรับเรื่องของ UI นู่นนั่นนี่นะเพื่อทำให้เกมมันสมบูรณ์มากขึ้นอันนี้ก็บอกเลยว่าเอาใจช่วยแล้วก็น่าเล่นมากๆครับก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะฮะบ๊ายบายครับ